สวัสดีครับผมสำหรับกลุ่มของพวกผมขอนำเสนอหัวข้อเกี่ยวกับประเภทของไวรัสนะครับ โดยมีรายชื่อสมาชิกกลุ่มดังนี้ครับผม ครับผมสำหรับกับผมนายชยากูลแสงภักดี รหัสนิสิตหกหกศูนย์หนึ่งสองสามหนึ่งศูนย์สองเก้าเจ็ดครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อนายภานุวัฒน์ โพธิจันทร์ อยู่คณะนิติศาสตร์ รหัสนิสิต หกหกศูนย์หนึ่งสองสามหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์สาม ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิมพิชา สวะรุ่งโรจน์นะคะ รหัสนิสิต หกหกศูนย์หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าสอง ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัสสร แก้วกุฉิม รหัสนิสิต หกหกศูนย์หนึ่งสองสามหนึ่งศูนย์สี่สามสาม ค่ะ
สวัสดีครับผมนายนิเวศ เอื้ออนันต์ รหัสนิสิตหกหกศูนย์หนึ่งสองสามหนึ่งศูนย์เจ็ดหกสาม
ครับผมสำหรับไวรัสนะครับ ไวรัสคือการแพร่เชื้อไปติดไฟล์อื่นในคอมพิวเตอร์ของคุณ โดยการเพิ่มจำนวนของตัวมันเองเป็นจำนวนมาก ไวรัสต้องส่งตัวเองไปยังคอมพิวเตอร์เครื่องอื่น โดยอาศัยรหัสเวลาส่งอีเมล โดยแนบเอกสาร หรือไฟล์ที่มีไวรัสไปด้วย การทำสำเนาไฟล์ที่ติดไวรัสบนไฟล์เซิร์ฟเวอร์ การแลกเปลี่ยนไฟล์โดยใช้แผ่นดิสก์ การแลกเปลี่ยนไฟล์โดยใช้แผ่นดิสเกต เมื่อผู้ใช้ทั่วไปรับไฟล์หรือดิสก์มาใช้งานครับ ต่อไปคือไวรัสของรูปแบบของ worm โปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ถูกออกแบบให้สามารถแพร่กระจายตัวเองจากคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งไปยังอีกเครื่องหนึ่งได้โดยอาศัยระบบเน็ตเวิร์ก ซึ่งแพร่กระจายสามารถทำได้ด้วยตัวของมันเอง ซึ่งจะแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว และทำความเสียหายได้อย่างรุนแรงมากกว่าไวรัสครับผม สำหรับรูปแบบต่อไปคือรูปแบบของไวรัสโทรจันนะครับ เป็นโปรแกรมที่ถูกเขียนขึ้นมาทำให้เหมือนว่าโปรแกรมธรรมดาทั่วไป เพื่อหลอกล่อให้ผู้ใช้ทำการใช้งานขึ้นครับผม แต่เมื่อถูกเรียกขึ้นมาแล้ว ก็จะเริ่มทำลายตามโปรแกรมทันที ไม่สามารถส่งตัวเองไปยังคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นได้ ต้องอาศัยการหลอกล่อดาวน์โหลดไปใส่อุปกรณ์เครื่องอื่นครับผม
มัลแวร์ เป็นซอฟต์แวร์ที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้แทรกซึมหรือเข้าไปทำลายระบบคอมพิวเตอร์ โดยผู้สร้างนั้นเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในด้านซอฟต์แวร์ ได้ทำการสร้างและปล่อยออกมา คำว่า มัลแวร์ มาจากคำว่า malicious และ software ซึ่งคำว่า malicious นั้นหมายถึงมุ่งร้าย และ software ก็หมายถึงโปรแกรมคอมพิวเตอร์ รวมๆกันแล้วก็ได้ความหมายว่า ซอฟต์แวร์ที่มีความประสงค์ร้ายต่อคอมพิวเตอร์ของเรา เป็นคำที่ใช้เรียกรวมๆของพวกไวรัส สปายแวร์ต่างๆ โดยทั่วไปผู้ใช้ส่วนใหญ่ยังคงไม่คุ้นเคยกับมัน และคนจำนวนมากยังไม่เคยรู้จักกับคำคำนี้ มัลแวร์ คำว่าไวรัสคอมพิวเตอร์นั้นได้ถูกใช้อย่างแพร่หลายทั้งในสื่อมวลชน การพูดแบบทั่วๆไป ถึงแม้ว่าทั้งหมดของมัลแวร์จะไม่ใช่ไวรัส แต่มันประกอบไปด้วย ไวรัสคอมพิวเตอร์ เวิร์ม โทรจันฮอร์ส รูทคิต สปายแวร์ ดิสโฮเนส แอดแวร์ และซอฟต์แวร์ที่ไม่ประสงค์ดีทั้งหลาย มัลแวร์ไม่ควรเป็นที่สับสนกับบั๊กของโปรแกรม เพราะว่าบั๊กของโปรแกรมนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่เจตนาของโปรแกรม จึงไม่ผิดกฎหมาย
โพลีมอร์ฟิกไวรัส เป็นชื่อที่ใช้ในการเรียกไวรัสที่มีความสามารถในการแปรเปลี่ยนตัวเองได้เมื่อมีสร้างสำเนาตัวเองเกิดขึ้น ซึ่งอาจได้ถึงหลายร้อยรูปแบบ ผลก็คือทำให้ไวรัสเหล่านี้ยากต่อการถูกตรวจจับโดยโปรแกรมตรวจหาไวรัสที่ใช้วิธีสแกนอย่างเดียว ไวรัสใหม่ ๆ ในปัจจุบันที่มีความสามารถนี้เริ่มมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อย ๆ
ฟิชชิ่ง คือการหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ต เพื่อขอข้อมูลที่สำคัญ เช่น รหัสผ่าน หรือหมายเลขบัตรเครดิต โดยการส่งข้อความผ่านทางอีเมลหรือเมสเซนเจอร์ ตัวอย่างของการฟิชชิ่ง เช่น การบอกแก่ผู้รับปลายทางว่าเป็นธนาคารหรือบริษัทที่น่าเชื่อถือ และแจ้งว่ามีสาเหตุทำให้คุณต้องเข้าสู่ระบบและใส่ข้อมูลที่สำคัญใหม่ โดยเว็บไซต์ที่ลิงก์ไปนั้นมักจะมีหน้าตาคล้ายคลึงกับเว็บที่กล่าวถึง สปายแวร์ แต่ไม่ได้มีความหมายลึกลับเหมือนอย่างชื่อ แต่กลับถูกใช้สำหรับการโฆษณาประชาสัมพันธ์เสียมากกว่า ในอันที่จริงสปายแวร์จะได้รับความรู้จักในชื่อของแอดแวร์ด้วย ดังนั้นคำว่าสปายแวร์จึงเป็นเพียงการระบุประเภทของซอฟต์แวร์เท่านั้น ส่วนความหมายที่แท้จริง สปายแวร์หมายถึงโปรแกรมที่แอบเข้ามาติดตั้งในเครื่องคอมพิวเตอร์ โดยที่ผู้ใช้อาจไม่ได้เจตนา
ครับผมสำหรับกลุ่ม ครับผมสำหรับกลุ่มของพวกผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม